ครับเชื่อว่าหลายคนคงทราบนะครับว่าโรคมะเร็งลำไส้เนี่ยหลังการผ่าตัดแล้วก็หายแล้วเนี่ยครับในช่วง 3 ปีแรกเนี่ยครับจะมีโอกาสกลับมาเป็นซ้ำของตัวโรคได้ครับ สวัสดีครับผมนายแพทย์ปานทัศน์ แก้ววาทีครับเป็นอายุรแพทย์มะเร็งประจำโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 แอร์พอร์ตนะครับวันนี้หมอจะมาให้ความรู้เรื่องการกลับมาเป็นซ้ำของโรคมะเร็งลำไส้ครับ ครับเชื่อว่าหลายคนคงทราบนะครับว่าโรคมะเร็งลำไส้เนี่ยหลังการผ่าตัดแล้วก็หายแล้วเนี่ยครับในช่วง 3 ปีแรกเนี่ยครับจะมีโอกาสกลับมาเป็นซ้ำของตัวโรคได้ครับโรคมะเร็งลำไส้เนี่ยครับมีการกลับมาเป็นซ้ำได้ 2 รูปแบบครับรูปแบบแรกคือกลับมาเป็นซ้ำที่ลำไส้ตำแหน่งเดียวครับ 2 กลับมาเป็นซ้ำที่อวัยวะหลายๆจุดเช่นมีการแพร่กระจายไปตับและไปปอดครับอาการกลับมาเป็นซ้ำเนี่ยครับขึ้นอยู่กับอวัยวะที่โรคมีการกลับมาเป็นซ้ำเช่นถ้าเกิดโรคมะเร็งลำไส้เนี่ยครับกลับมาเป็นซ้ำที่ลำไส้คนไข้ก็จะมีอาการปวดท้องมีอาการอาเจียนมีอาการถ่ายอุจจาระลำบากหรือท้องผูกได้ครับถ้ามีการกลับมาเป็นซ้ำที่ปอดอาจจะมีอาการไออาการเหนื่อยหายใจหอบได้ครับโดยทั่วไปเนี่ยครับหลังรักษาหายขาดแล้วเนี่ยครับโรคมักจะกลับมาเป็นซ้ำใน 3 ปีแรกครับเราจะมีการตรวจติดตามอย่างไรหนึ่งคือมีการตรวจเลือดดูค่า CEA ครับ CEA เนี่ยครับเป็นค่า tumor marker หรือเป็นค่ามะเร็งลำไส้ครับจะมีค่าสูงได้โดยเฉพาะเกิน 10 เกิน 100เนี่ยครับเป็นตัวบ่งชี้ว่ามีการกลับมาเป็นซ้ำของตัวโรคครับ 2 คือมีการตรวจที่แม่นยำกว่าการตรวจ CEA ครับได้แก่การตรวจ Cell Free DNA ครับ Cell Free DNA สามารถตรวจได้จากเลือดครับคือสารพันธุกรรมที่เกิดจากเซลล์มะเร็งครับจะอยู่ในกระแสเลือดโดยไม่ว่าจะเป็นค่า cell free DNA หรือว่าค่า CEA สูงขึ้นเนี่ยครับเป็นตัวบ่งชี้ว่ามีการกลับมาเป็น ซ้ำของมะเร็งลำไส้ครับเมื่อเราสงสัยภาวะกลับมาเป็นซ้ำของมะเร็งลำไส้เนี่ยครับหมอก็จะมีการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ CT สแกนหรือการทำ PET scan ครับเพื่อประเมินตัวโรคว่าขณะนี้ตัวโรคนั้นมีการแพร่กระจายหรือมีการกลับมาเป็นซ้ำที่อวัยวะใดครับ ในกรณีที่โรคเนี่ยกลับมาเป็นซ้ำที่ตำแหน่งเดียวหรือ 2 ตำแหน่งในตับ 1 ตำแหน่งในลำไส้ 1 ตำแหน่งหมอก็จะแนะนำให้มีการรักษาด้วยการผ่าตัดครับ 2 ในกรณีที่คนไข้โชคร้ายครับมีการกลับมาเป็นซ้ำของตัวโรคหลายตำแหน่งเช่นมีการแพร่กระจายไปที่ปอดทั้งสองข้างครับหมอก็จะแนะนำให้การรักษาด้วยเคมีบำบัดร่วมกับยามุ่งเป้าครับ ก่อนจะใช้ยามุ่งเป้าเนี่ยครับ หมอก็จะแนะนำให้มีการตรวจยีนครับตรวจจากชิ้นเนื้อของมะเร็งลำไส้ครับว่าเรานั้นมี ความเหมาะสมที่จะตอบสนองกับยามุ่งเป้าตัวไหนครับการให้ยามุ่งเป้ากับยาเคมีบำบัดเนี่ยครับมีผลข้างเคียงน้อยครับ แล้วก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพทำให้ก้อนมะเร็งยุบตัวมีการตอบสนองกับการรักษาได้ดียิ่งขึ้นคนไข้ก็จะมีชีวิตได้ยาวนานลดอาการจากโรคมะเร็งครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ของทางโรงพยาบาลนะครับมาติดตามกันตอนต่อไปครับว่าจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมานำเสนอต่อครับ